WealthMeUp Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ ทุกวันศุกร์นะคะก็มาเจอกันเรื่องของทองคำกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่ราคาทองคำเนี่ยนะคะสามารถที่จะยืนได้พอสมควรนะคะ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองคำก็ถูกกดดันไปช่วงเวลาหนึ่งหลังจากหลุด 1,800 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ เนื่องจากมีหลายฝ่ายประเมินว่าทิศทางเศรษฐกิจที่เริ่มกลับมาเปิดเมืองนะคะ ความคลายกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะคะ แต่แล้วพอเจอการระบาดระลอกของเดลต้านะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีผู้ติดเชื้อล่าสุดรายวันทั่วโลกเนี่ยไปแตะ 700,000 รายอีกครั้งแล้วนะคะ แม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตไม่เยอะนะคะ เพราะว่าประชากรที่มีการติดเชื้อโควิด -19 ของประเทศพัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาเอ่ยหรือว่าที่อังกฤษเอ่ยเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็ฉีดวัคซีนมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยทำให้อัตราของผู้ป่วยหนักกับผู้เสียชีวิตเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แม้ว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็ตามแต่อย่างไรก็ดีค่ะ มีตัวเลขที่น่าสนใจจากตลาดแรงงานสหรัฐนะคะ ซึ่งก็พบว่าพอตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยมีผู้ขอรับสวัสดิการ การว่างงานรายสัปดาห์น้อยกว่าที่คาดการไว้ คือมีผู้มาขอรับสวัสดิการเนี่ยเพียงแค่ประมาณ 348,000 รายเท่านั้น ซึ่งคาดการว่าจะอยู่ที่ประมาณ 360,000 กว่ารายนะคะ พอขอรับสวัสดิการการว่างงานน้อยก็แปลว่าตลาดแรงงานค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ ก็อาจจะกดดันบรรยากาศการลงทุนบ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ดูเหมือนว่าทั่วโลกยังไม่ได้เลือกข้างนะคะว่าตลาดหุ้นเอ่ยหรือว่าตลาดทองคำเอ่ยจะเป็นอย่างไร เนื่องจากหลายฝ่ายรอจับตาการประชุมที่แจ็คสันโฮในวันที่ 26 ถึง 28 สิงหาคมนี้นะคะว่าจะมีความชัดเจนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หลังจาก Fed Minutes นะคะหรือว่ารายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่เพิ่งจะออกมาเมื่อกลางสัปดาห์นี้ที่ประชุมไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะพบว่าบรรดาคณะกรรมการนโยบายการเงินส่วนใหญ่ของสหรัฐเนี่ยเห็นว่าจะต้องลดวงเงิน QE ภายในสิ้นปีนี้แล้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มีไทม์ไลน์ค่อนข้างชัด แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เป็น mostly คือคนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแค่ใครบางคนที่เห็นว่าควรจะลดวงเงิน QE แต่ว่าส่วนใหญ่เห็นว่าควรลดแล้วในสิ้นปีนี้ ซึ่งก็กดดันบรรยากาศการลงทุนไปพอสมควรค่ะ ทีนี้คำถามต่อมาแล้วราคาทองคำจะเป็นอย่างไรนะคะ ทาง YLG Bullion นะคะก็ประเมินไว้นะคะว่าตอนนี้ราคาทองคำเอง ยังได้รับแรงสนับสนุนอยู่บ้างจากปัจจัยความเสี่ยงนะคะทั้งเรื่องของ Delta Variant ด้วยกับเรื่องของตาลิบันที่ยึดครองอัฟกานิสถานด้วยเพราะทองคำนะคะเมื่อเจอวิกฤตเองเมื่อเจอความไม่แน่นอนเองเมื่อเจอสงครามเองก็มักจะปรับตัวสูงขึ้นได้ก็เลยทำให้ทองคำยืนได้นะคะอยู่ที่ประมาณ 1,780 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะอย่างไรก็ตามถ้าราคาทองคำยังยืนได้ไม่ถึง 1,790 หรือ 1,796 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะ YLG บอกว่าให้พยายามแบ่งทองคำเนี่ยออกมาขายทำกำไรบางส่วนดีกว่านะคะแล้วค่อยไปรอรับแถวแถว 1,770 หรือ 1,768 ดอลลาร์สหรัฐนะคะเนื่องจากว่าพอภาพของบรรยากาศมีความไม่แน่นอนนักลงทุนก็หันไปซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยทองคำก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ถ้าไปดูแล้วการเพิ่มขึ้นรอบนี้อาจจะเป็นเพียงระยะสั้นเท่านั้นนะคะก็เลยอยากให้ขายทำกำไรเมื่อราคาปรับขึ้นไปถึงเป้าหมายนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 เพิ่มเติมนะคะก็คือที่สหรัฐอเมริกานะคะที่มีการรายงานนะคะว่าเตรียมที่จะผลิตวัคซีนโควิดเพิ่มเพื่อที่จะบริจาคทั่วโลกส่วนหนึ่งแล้วก็ฉีดกระตุ้นภูมิอีกส่วนหนึ่งด้วยซึ่งทางด้านของแอนโทนี ฟาวชีนะคะซึ่งเป็นแพทย์ใหญ่ประจำคณะทำงานด้านการควบคุมโรคโควิด -19 ของทำเนียบขาวเนี่ยเปิดเผยนะคะว่าสหรัฐเนี่ยเตรียมที่จะเพิ่มกำลังการผลิตนะคะอย่างที่บอกไปว่ามี2ส่วนสำคัญนะคะทั้งบริจาคด้วยแล้วก็บูสต์ให้กับคนอเมริกันด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นก็ยังเป็นแรงกดดันนะคะต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกแต่ก็ต้องจับตาค่ะว่าจะบริหารจัดการเรื่องนี้อย่างไรนะคะยังคงใส่หน้ากากต่อเนื่องหรือจะมีการเพิ่มมาตรการคุมเข้มมากน้อยแค่ไหนในประเทศที่คลายล็อกดาวน์ไปแล้วอย่างอเมริกาเป็นต้นเพราะน่าจะส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้ลดลงตามมาได้แล้วก็จะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนเช่นกันนะคะเรียกว่าปี 2 ปีนี้เป็นปีแห่งความผันผวนจริงๆนะคะแต่ YLG ก็พูดไว้เสมอค่ะว่าการที่เราจะมีทองคำไว้ใน portfolio ของเรามีได้แต่ไม่ควรเกิน 15% นะคะแปลว่าใน 100% ของ portfolio อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะเป็นหุ้นด้วยนะคะหรือแม้แต่ทองคำด้วยแต่ทองคำไม่ควรเกิน 15% ดังนั้นก็ อย่าลืมบริหารพอร์ตแล้วก็ rebalance ด้วยนะคะเพื่อให้เราไม่ take risk หรือว่าเสี่ยงจนเกินไปในมิติของการลงทุนนะคะแต่อย่างน้อยก็ไม่พลาดโอกาสถ้ามีการปรับขึ้นของราคาทองคำเหมือนช่วงที่ผ่านมาที่เคยไปแตะถึง 2,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นั่นเองค่ะและนี่คือทั้งหมดค่ะของ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ